สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเรา PROXIE เองนะครับรู้จักแบรนด์บาโดบากิอยู่แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาพวกเรา PROXIE เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราใช้มาสของบาโดบากิตั้งแต่สมัยที่เป็น jelly mask เลยครับผมที่เป็นหน้าแคปซูลอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอตอนนั้นเนี่ย เราได้ร่วมงานทางบาโดบากิใช่ไหมครับเราไม่เคยคิดเลยนะครับว่าพอวนกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยทางบาโดบากิจะเอ็นดูกับพวกเรา PROXIE มากทำให้พวกเราเนี่ยเป็นตัวแทนของวัยรุ่นและกันครับผมเป็น ambassador ของทางบาโดบากิที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของมาสก์ดำผิวต๊อก PROXIE เลือกซึ่งพวกเรา PROXIE เองก็ขอบคุณบาโนบากิอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราครับผมพวกเราก็จะ ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็จะสนับสนุนบาโนบากิให้แบบว่าทุกคนได้รู้จักแล้วก็ได้ใช้มาสก์ดำดีๆอย่างบาโนบากิครับ
ฝากเชิญชวนหน่อยสำหรับแฟนๆหรือว่าใครที่อยากจะดูแลผิวของเราเนี่ย ยังไงบ้าง
อ่า
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาใช้แมสมาโดมากิครับผมอันนี้คือครีมส่วนตัวนะครับใช้เองจริงๆครับผมใช้ทุกวันเลยแล้วก็ดีมากๆครับผมเพราะว่าในมาสดำเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมีถ่านบินโจตันครับผมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผมซึ่งถ่านตัวนี้เนี่ยสามารถดูดซับสิ่งสกปรกได้อย่างแบบดีเยี่ยมเลยครับผมก็ดีจริงๆครับผมแนะนำ PROXIE บอกต่อจริงๆครับผมผิวนุ่มเหมือนต๊อกบกกีแน่นอนฮะ
อ๋ออ่ะวันนี้ประเดิมอีเวนต์เลยไหมลูกแบบว่า FC แบบแน่นมากไม่แน่ใจว่าเป็นทางการปีแรกหรือเปล่าสำหรับปีนี้
เยอะแน่นครับข้างมาก
ไม่เนาะ
อ่า
จริงไม่ใช่แต่ว่าพวกเราเองก็หายไปสักพักหนึ่ง
ไม่ใช่
ใช่ใช่ครับ
ครับผมหายไปสักพัก
แต่กลับมาวันนี้มันรู้สึกแบบ fulfill ยังไงบ้างคะพี่กันเริ่มเลย
ก็รู้สึกอบอุ่นครับผมรู้สึกว่าเหมือนวันนี้
ครับ
USER ของพวกเราก็ตั้งใจเดินทางกันมาเพื่อให้กำลังใจพวกเราสำหรับงานวันนี้เลยก็ขอบคุณ
อ่า
USER ทุกท่านด้วยส่วนใครที่มาไม่ได้พวกเราก็เข้าใจได้ครับบางคนอาจจะติดเรียนติดงานติดภารกิจใดๆใช่ไหมครับแต่เขาก็ยังคอยส่งกำลังใจผ่านทางแบบ message ต่างๆพวกเราเองก็เห็นเหมือนกันครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านเหมือนกันครับก็ดีใจครับผมที่วันนี้ได้มาเจอกับเหล่า USER ที่น่ารักของพวกเราหลายๆท่านเลยก็ ยังไงก็ขอฝากบานโนบากิไว้กับ USER ทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยเช่นกันละกันนะครับ
พี่อองลีวันนี้ห้างแตกไหมครับ รู้สึกว่าห้างแตกไหม
เออ ไม่แน่ใจครับเพราะว่ายังไม่ค่อยชินทุกครั้งที่เวลามาเจอทุกคนครับก็แต่ก็ดีใจครับที่แบบว่าทุกคนมาให้กำลังใจเราในวันนี้ครับผมก็หวังว่า
อ่า
งานครั้งหน้าจะมีอะไรก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกนะครับ
วันนี้ทำไมโชกุนไม่โชว์โซโล่คะลูกหลายคนเขามารอดูโซโล่เรา
ครับผม ก็จริงๆเนี่ยคุณว่าทุกคนจะต้องได้ดูโซโล่ของคุณแน่นอนแต่ว่าคุณน่ะคิดว่าเต้นคนเดียวจะเหงาไปอาจจะรอดูในอีเวนต์อื่นๆเผื่อจะแบบชวนเพื่อนๆมาเต้นด้วยเผื่อเก็บ
อ่า อ่า
คือเหมือนไปฝึกแดนเซอร์มาก่อน
ลายกันก่อน ขอไปฝึกแดนเซอร์ทั้งหลายก่อนนะ
ไปฝึกแดนเซอร์
คือตอนนี้เรา
ครับผม ร่วมกันโชว์ด้วยกันจะได้ไม่เหงาเนาะ
พวกเราใช่คือตอนนี้เนาะคือตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยเต้นได้แค่บางท่อนนะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวบางท่อนเราไปยืนเฉยๆเดี๋ยวโชกุนเขาจะเขินซะก่อน
จะแห้งหรือจะแห้ง
แต่เมื่อกี้พี่นึกว่าพร้อมแล้วเห็นทำท่าเลย
อ๋อก็ทำถูกท่าเดียวครับผม
อ่า
<laughs> ท่านั้นครับ
อากรซ้อมแค่ไหนแดนเซอร์คนนี้พร้อมแค่ไหน
พร้อมประมาณ
นี่
หลังจากนี้ให้ original เขาเต้น
เออ
ดีกว่าครับ
เอาพูดถึงงานโซโล่อาขออนุญาตโชกุนลงมัน feedback ออกมาดีมากๆอยากจะบอกกับแฟนๆยังไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆชาว USER ทุกคนมากๆนะครับผมที่ให้การตอบรับที่ดีมากจริงๆ ตอนแรกก็ ต้องบอกเลยว่าแอบกดดันแล้วก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
อ่า
เพราะว่าปกติเวลาเราออกเพลงเนี่ยจะออกด้วยกันตลอดใช่ไหมครับอัดเพลงด้วยกันตลอดแต่ครั้งนี้คือเราร้องคนเดียวเลยทั้งเพลง
จ้ะ
แล้วก็ทั้งเครียดทั้งกดดัน แต่ว่ารู้สึกว่ากำลังใจจาก USER ของเรากับแฟนๆของเราแบบ ล้นหลามมากจริง ๆ แล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนแบบมุงกันเยอะมากขนาดนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนดูของคนต่อไปด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าครบรสแน่นอน
โชกุนเปิดมาแซบเบอร์นี้คนอื่นๆ spoil ได้แค่ไหนลูกว่ามันจะต้องแบบมาแนวไหนหรือ character ต่างกันเลย
ไหนไหน spoil หน่อย
ก็อาจจะต้องคนต่อไปวิกเตอร์เป็นยังไงนะ
วิกเตอร์
วิกเตอร์ spoil หน่อย
วิกเตอร์ของวิกเตอร์ยังไงของวิกเตอร์นี่ยังไงฮะ
แซ่บแซ่บไม่แพ้กันครับ
เออ หนูจะเป็นเด็กน้อยที่แซบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
ไม่แล้วน้องตอบแล้วน้องตอบตาใสมากนะทุกคนน้องแบบ
แล้วน่าจริงจังมากน่าจริงจังมาก ตาจริงจังมาก
แล้วหนูจะแซบไหวไหมลูก
ไหวครับ
เออ
เออเออ
อ่ะแต่ว่าระยะเวลาที่เราจะได้รอ launch ออกมามันห่างกันแค่ไหนพอจะบอกพี่ได้ไหม
คิดว่าก็ประมาณนึงครับไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปครับผม
แต่ว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วทุกคน
พร้อมแล้วครับตื่นเต้นตื่นเต้นฮะ
พร้อม พี่กันดูมีพิรุธนะคะ
เออ
ไม่มีครับ
เออ
ไม่มีครับไม่มี
อ่ะแต่ว่าปีนี้เราจะได้เห็นอะไรนอกจากโซโล่แล้วเราจะได้เห็นอะไรกับ PROXIE บ้างเพราะว่าพอเปิดมาก็ปังแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นได้ติดตาม
โอ้
คุณโออะไรครับตรงนี้
เห็น year plan หรือยังเห็น year plan หรือยัง
โห นึกไม่ออก มาเล่นครับ
ไม่จริงๆแล้ว
เออ
ที่ผ่านมาเหมือน PROXIE อาจจะแบบไม่ได้เจอ USER บ่อยครับ แต่ว่าเราไม่หยุดทำงานจริงๆครับ เราไม่หยุดทำงานจริงๆ
เออ
ก็จะบอกว่าในปีนี้เนี่ยนอกจากโซโล่แล้วก็จะมีอะไรอย่างอื่นอีกมากมาย ให้แบบทุกคนได้ติดตามได้ตื่นเต้นกัน แล้วก็จะได้เจอพวกเราบ่อยๆ แน่นอนให้หายคิดถึงกันแน่นอนครับก็อยากจะฝาก
ใช่ครับ
ทุกๆคนให้แบบฟิตร่างกาย แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับแรงปะทะให้ดีจาก
เอ
PROXIE ในปีนี้ครับ
ใช่
อ
ผม
ครับแต่ว่าผมสามารถ spoil บางสิ่งได้เพราะมันจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ
ได้ มาเลยลูก
ครับพี่
นั่นก็คือ
ยังไง
ยังไงพี่
แฟนไม่พวกเรา
ครับพี่ยังไงครับพี่
PROXIE จะมีกิจกรรม fansign ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
เร็วๆนี้
24 นี้ครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรม call sign สำหรับผู้โชคดีทุกท่านด้วยครับผมก็คือในแต่ละวันทุกคนก็จะได้ call sign กับ PROXIE แต่ละคนครับผมตามที่เราสุ่มไปแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อมแล้วกันนะครับผมกับธีมที่พวกเราได้มอบให้ทุกคนนะครับผมยังไงก็พวกเรา PROXIE เองรอคุยกับทุกคนแล้วก็รอเจอกับทุกคนแน่นอนครับ
พี่โชกุนฝากสุดท้ายฝากชอบไหมไหนลองบ่อยสักนิดนึงแล้วก็รอชมโชว์
อ่ะ
ครับผมก็ขอฝากชอบไหมเนี่ยลองบอก Just Talk ของ Shogun PROXIE ด้วยนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์โซโล่ก็คุณเลือกปล่อยมาคนแรกแต่ขอฝากติดตามของเพื่อนคนอื่นๆด้วยนะครับ เชื่อว่าทั้ง 6 คนทั้ง 5 คนที่เหลือเนี่ยครบรสชาติแน่นอนทุกคนพร้อมแบบรับแรงปะทะให้ดีแล้วกัน แล้วก็ฝาก PROXIE ด้วยนะครับผมเพราะว่าเชื่อว่าจะมีผลงานอีกมากมายให้ติดตามกันจริง
ซึ่งถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนี่เราต้องติดตามโซเชียลไงบ้างลูกเตอร์
ตามได้ทางทุกโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะครับผม
ๆอุ้ย ถล่มทลายเลยสิพี่กัน
พี่กันเลย
พูดต่อได้เลยครับ
ได้ขอ
เพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ครับผม แล้วก็ไปกดดูครับว่าชอบใครแล้วก็กด follow ครับผม